ลมโคจรอีกแล้ว อันนี้เป็น Hatari 18 นิ้ว รุ่น C18M1S นะ จำไม่ผิด นี่ สวิชเป็นโคจร 16 นิ้วแบบส่ายต่อเนื่อง ไม่ตรงรุ่นแต่ยี่ห้อเดียวกัน ทีนะไส้ในมันต่างกันอยู่ 16 กับ 18 ขออนุญาตเบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่ง จะหมุนช้ามาก หนึ่งคือช้ามาก อันนี้ใบเดิมแตกครับ <laughs> ใบตั้งโต๊ะรุ่นตูดเป็ดมาใส่ ของแท้ แต่เป็นรุ่นตูดเป็ดนะ สีเข้มๆ เบอร์2 นี่ก็ไม่ติดกับเพดานกันมาตั้งแบบนี้เลย แรงขึ้นมาหน่อยเบอร์2แรงขึ้นมาอันนี้ โอเค เบอร์2ถ้าเบอร์3นี่คือโคตรแรงโคตรดัง เสียงลมดังมาก เบอร์3โหเสียงลมจะแรงจะดังจริงๆครับ นะครับ โอเคครับเบอร์3 0จริงแล้ว18 นิ้วรุ่นนี้จะหยุดส่ายได้